สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้โค้งสุดท้ายแล้ว วันนี้เราจะนำ สรุปโค้งสุดท้ายข้างบนมา จากสูตรเรามี อ่า ทั้งหมดจะได้กี่สูตร อ่า ที่เรามาลงนี่ก็ร่วม สี่ห้าสิบสูตรเลยนะ เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ จะได้ อ่า ไปถึงเพื่อนๆได้นะคะ สั่นกระดิ่งไว้ จะได้มีแนวทางที่ดี ไปหยิบจับ อ่าลอตเตอรี่หรือซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลอาจถูกรางวัลใหญ่นะคะ <coughs> ขออนุญาต <coughs> โดนพัดลมมากก็เสียงแหบเสียงแห้ง เอาเรามาดูคำเตือนก่อนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำในทางการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เอฟ ซี เราก็จะนำสูตรที่เรา คัดลงเล่มมาแล้ว แล้วก็จะให้ เอฟ ซี ดูนะคะ เราก็จะเน้นเลข สูตรของเราเนี่ย ว่าตัวไหนมาเด่นที่สุดข้างบน บนอย่างเดียวนะคะ ศูนย์หนึ่ง สองสาม สี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าเป็นการสรุปนะคะเป็นการสรุปตัวเลข เราก็จะคัดออกมาว่าศูนย์ได้กี่แต้ม แล้วก็ตัวอื่นก็จะได้กี่แต้มนะคะ เราจะมาดูกันเลยศูนย์ได้กี่แต้ม อ่าเราก็จะนับศูนย์กันก่อน ดูวุ่นวายไปหมดเนาะ ศูนย์ก็มีหนึ่งอ่ะ สอง นะคะ สาม สี่ ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบสิบแต้ม หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าสิบแต้มนะคะ สิบแต้ม หนึ่งมีกี่แต้ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดนะคะหนึ่งมีแปดหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสาม แปดแต้มนะคะ อ่ะสองมีกี่แต้ม หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หกเจ็ด แปดนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามแปดแต้มเหมือนกันนะคะ แล้วก็สามมีกี่แต้ม สามก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่นะคะ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแต้มนะคะ แต้มก็คือเป็นแต้มที่ว่าเลขเด่นมากเด่นน้อยนะคะ อ่าของเราก็รวมสูตรมาแล้วก็เยอะมาก อ่า สี่มีกี่แต้มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามแต้ม สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สิบสามแต้มนะคะ ห้าไม่กี่แต้มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหกแต้มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หนึ่ง โอ้ สิบหกแต้ม นะคะ หกมีกี่แต้ม หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้าแต้ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบห้าแต้มนะคะ ลองจากห้าไปแต้มเดียว เจ็ดมีกี่แต้มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่แต้มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ สิบสี่แต้ม แปดมีกี่แต้มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแต้มนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก หกแต้ม เก้ามีกี่แต้มเก้า หนึ่ง สอง สาม อ๋อ มีเจ็ดแต้มแต้มนี้อีกแต้มนึง สี่ห้า หก เก้ามีหกแต้มสองสามสี่ห้าหก นะคะ อันนี้มีเจ็ดแต้ม อันนี้มีหกแต้ม ทั้งหมดรวมสูตรของเรานี่ก็ ถ้าเพิ่มเข้ามาว่าอ่า เก้ามาเพิ่มอีกหนึ่งแต้มอืม อืมเป็นเจ็ดแต้ม สี่เป็นหนึ่งแต้ม เพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มก็เป็นสิบสี่แต้ม นะคะ เราจะดูตามสูตรนี้นะคะ อ่า หกมีอีกหนึ่งแต้ม เป็นสิบหกแต้ม ห้ามีหนึ่งแต้มเป็นสิบเจ็ดแต้ม สี่เป็นหนึ่งแต้มสิบห้าแต้ม สามเป็นหนึ่งแต้มเป็นหกแต้ม สองเป็นหนึ่งแต้มก็เป็นเก้าแต้ม ศูนย์เป็นหนึ่งแต้มก็เป็นสิบเอ็ดแต้ม หนึ่งเป็นหนึ่งแต้มก็เป็นเก้าแต้ม นะคะ เราที่นำสูตรมานี่ก็คือสูตรที่เราเด่นที่สุดตามขึ้นมานะคะ เราก็ตามขึ้นมา สี่กับห้าอีกหนึ่งแต้ม เท่ากับสี่นี่สิบหกแต้ม ห้านี่สิบแปดแต้ม หกก็สิบ หกเหมือนเดิมนะคะ อ่าสามก็อีกหนึ่งแต้ม สามสองแต้ม เราก็จะมาดูว่าเลขที่เรา ทั้งหมดมาเนี่ยก็จะเป็นเลขที่ เราจะเขียนให้ เอฟ ซี ดูนะคะ สิบหกทับหกทับหกแปด สรุป โค้งสุดท้าย บน ทั้งหมด กี่สูตรหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดสิบสองยี่สิบสามสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ สี่สิบสี่สูตรนะคะสี่สิบสี่สูตร เด่นบน เด่นบนที่สุดก็คือ งวดนี้ก็จะได้เด่นห้า นะคะ ลอง สี่กับหก สี่กับหก สี่หกเจ็ดสี่หกเจ็ดนะคะ ลองสี่หกเจ็ดเด่นที่สุดก็คือ อ่า สี่ห้าหกเจ็ด เลขสี่ห้าหกเจ็ดนี้ยายถาก็จะนำ อ่า เลขที่มาตัดออก เราจะนำตัวไหนตัดออก อ่าลองลองก็มีศูนย์อีกด้วยนะคะ ศูนย์อีกตัวหนึ่ง อ่า ศูนย์อีกตัวหนึ่งศูนย์ก็มามาแรงเหมือนกัน ศูนย์ อ่า ศูนย์ศูนย์สิบแต้ม ลองอันดับหนึ่งแล้วศูนย์หนึ่งแล้วก็ศูนย์ แล้วก็หนึ่ง นะคะ อ่า เพราะสองได้น้อยศูนย์กับหนึ่งเราก็จะมาจับวิน ลองดูว่า เราไม่ตัดออกเราจะเอา เลข ตัวนี้ไปไว้หลักร้อยหรือว่าตัดออกไปเลยอ่า เพราะว่า ไอ้ถาคิดว่า เลขหลักร้อยสี่ หลักร้อยของเราเนาะ สามบวกสี่ได้เจ็ดก็คงไม่น่าจะมานะคะ ไม่น่าจะมาเราก็จะเอาตัวที่มีเหลืออยู่เนี่ยมาจับกัน เน้น สองตัว ห้าสี่โค้งสุดท้ายนะคะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าหก เราก็จะจับ ห้าสี่มีแล้วเรากลับเองนะคะเราจะจับสี่ สี่หก สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ทั้งหมดเจ็ดคู่ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ เอฟ ซี อ่า เรานำสรุปแล้วสี่สิบสี่สูตร คือมีความเด่น อ่า ถ้าชอบก็ จัดได้เลย อ่าถ้าเป็นในฐานชอบก็คือชอบ เน้นตัวนี้กับตัวนี้ อืม อืม ชอบทุกหมดทุกตัวนั่นแหละอืมแต่ตัวที่เน้นที่สุดก็คือ นะคะเป็นวงดอกจันนะคะ เราก็จะมีเลขที่ว่าติดท้าย <coughs> ท้ายเราก็จะเอาเป็นเลขตัวนี้ไว้นะคะ อ่า ลองดูนะคะ ลงให้ สิบสองมิยอ หกแปด ดูให้รวย เจ็ดแปดเก้า ถูกใจก็จัดขัดใจก็ผ่านนะคะ เอฟ ซี เลขในนี้ ต้องมีให้เห็นแน่นอนนะคะ มีให้เห็นแน่นอนแล้วตัดออกไปตัวไหนก็คืออ่า จะไม่มาก็ เราคิดว่าเรา เอาสูตรที่ความแม่นยำของเรา อ่ะเดี๋ยวแคปไปเลยขยับกล้องให้ได้นะคะ อ่ะ ขออนุญาตขยับกล้อง นะคะ แคปไปเลยนะคะถูกใจก็จัดขัดใจก็ผ่านนะคะแล้วคลิปหน้าเป็นคลิปสรุปล่าง แล้วต่อไปเราค่อยมาอ่าวนคลิปกันอีกที ขอให้เฮงมันๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ